สวัสดีค่ะ คิดว่าหลายๆคนคงรู้จักร้าน Mari-J ที่อยู่ที่สยามสแควร์นะคะ พิมเห็นโฆษณาของเขาเนี่ยในหนังสือแมกกาซีนเยอะแยะมากมายเลย แล้วพิมก็ชอบลุคนี้ที่เขาแต่งนะคะ ในหนังสือวีวีเมื่อสิบเจ็ดเดือนที่แล้วนะคะ มากเลย เพราะว่าเป็นแบบสีม่วง แล้วก็แบบดูแบบชวนฝันนะคะ เป็นผู้หญิงผู้หญิงอะไรประมาณนี้ที่ของเขาแบบมีติดดอกมงดอกไม้นะคะ ก็เลยอยากจะลองมาแต่งลุคนี้บ้าง นะคะ ก็คือว่าจะเป็นอายแชโดว์สีม่วงแล้วก็ติดขนตาปลอมนะคะ ขอบตาล่างก็เขียนสีม่วงเหมือนกัน แล้วก็ปัดขนตาที่มีนิดหน่อยเนี่ยค่ะ ให้ดูนะ เพราะว่าของนางแบบตรงนี้ เขาจะติดขนตาปลอมที่ขนตาล่างที่ขอบตาล่างด้วยนะคะ แล้วก็ปากสีออกกุหลาบเข้มๆชมพูแบบ กึ่งแดงนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดอยากทราบว่าลุคนี้แต่งยังไงแล้วก็ติดตามชมได้เลยนะคะ เป็นลุคที่บอกตรงสวยแต่แต่งไม่ยากนะคะ ลองดูค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันขั้นตอนแรกนะคะ พิมจะใช้ Banana Concealer Stick ของ Skin Food นะคะ ปกปิดในพื้นที่ส่วนที่พิมต้องการอยากจะให้ สีผิวมีความ เรียบเนียนนะคะ พวกริ้วรอย รอยดำ ใต้ตาต่างๆ แล้วจากนั้นพิมก็จะใช้ นิ้วในการเบลนลงไปนะคะ จากนั้นใช้ดินสอเขียนคิ้วเติมคิ้วให้ดูเป็นธรรมชาตินะคะ เนื่องจากในแบบของนางแบบเนี่ยคิ้วเขาจะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ชิดกันนิดนึงเนื่องจากปกติแล้วเนี่ยคิ้วพิมจะค่อนข้างห่างกันนะคะ วันนี้พิมก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้วเนี่ยเติมเบาๆนะคะ เบามือให้ดูคิ้วเนี่ยชิดกันมากขึ้น แล้วก็ใช้แปรง หวีขนคิ้วให้ดูเป็นเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาแต่งตากันเลยนะคะ
มาเริ่มแต่งตากัน
เดี๋ยวจากจะให้ดูตาข้างที่แต่งแล้วนิดนึงนะคะ จะเป็นสีม่วงออกประกายประกาย เอ่อเขียนขอบตาบนแล้วก็ขอบตาล่างด้วยอายไลเนอร์นะคะ บางๆ แล้วก็ติดขนตาปลอมที่ขนตาบน ส่วนขนตาล่างเนี่ยนางแบบเขาติดขนตาปลอมนะคะ แต่วันนี้พิมสามารถที่จะ ปัดขนตาล่างให้ที่ไม่เคยมีมาก่อนให้มีไม่ได้สำหรับอายแชโดว์วันนี้ที่จะใช้นะคะ จะใช้เป็น Profusion Palette เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ โดยสีที่จะใช้สีแรกเนี่ยจะเป็นสีม่วง อันนี้ ให้ไปไหนละ อันนี้ค่ะ ม่วงนี้นะคะ จะเป็นสีม่วงหลักที่จะใช้ในการทาตรงเปลือกตาของเรา ค่อยๆเติมสีไปเรื่อยๆนะคะคนจะถามว่าเอ๊ะเราจะทาสีขึ้นไปสูงแค่ไหนนะคะบางทีเนี่ยให้ใช้วิธีถ้าเป็นตาสองชั้นหลบในนะคะใช้วิธีลืมตาขึ้นแล้วก็ดูว่าช่วงแนวของสีที่มันจะเริ่มเห็นมันอยู่ตรงไหนนะคะเราก็สามารถใช้สีเนี่ยแต้มทิ้งเอาไว้ เราหลับตาก็เห็นอ๋อมันคือแนวตรงนี้หรือจริงๆแล้วแนวตรงนี้เนี่ยค่ะมันก็คือแนวเบ้าตาของเรานี่เองนะคะ เพื่อจะเห็นชัวร์ว่านี่เป็นแนวที่ถ้าเราลืมตาขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะยังเห็นสีของอายแชโดว์ที่เราทาลงไป ที่วันนี้เลือกใช้แปรงหัวแบนอันนี้ในการทาอายแชโดว์ก็เพื่อจะได้ใช้แปรงแค่ อันเดียวนะคะในการทาสีตาเพื่อจะได้ไม่ต้องเปลือง ไปเวลา เปลืองแปรงต้องมานั่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา จากนั้นก็ใช้แปรงอันเดิมเนี่ยค่ะแตะอายแชโดว์สีเดิมด้วยนะคะแล้วก็ทาลงที่แนวขนตาล่าง โอเคค่ะจากนั้นให้ใช้แปรงหัว พู่กันแบบนี้นะคะจุ่มลงในสีนี้ สีม่วงเทานะคะเพื่อที่จะ กดสีตรงช่วงหางตาเราเนี่ยให้เข้มขึ้นเพื่อให้ดูเป็นออกสโมกี้เทคนิคก็คือ แตะน้อยๆลงทีละนิดอย่าให้แรงเพราะถ้าเกิดว่าผิดเพี้ยนลงไปแล้วเนี่ยมันต้องเบลนนานมากเลยค่ะจนเราเรียกว่าเจ็บหนังตาเลยนะคะ นะคะข้างนี้ก็ลงไม่เยอะมากเพราะเดี๋ยวมันจะเจอทั้ง อายไลเนอร์แล้วขนตาปลอมด้วยเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ตรงหางตาเราดูเข้มขึ้นอยู่แล้ว วันนี้ไม่ได้ใช้ blending brush เลยทั้งสิ้นนะคะใช้นิ้วเลย ถ้าสักใหญ่เข้มอีกนิดก็เติมอีกหน่อยก็ได้ค่ะ แต่น้อยๆ เท่านี้เองนะคะแล้วก็ใช้ อายไลเนอร์วันนี้พิมใช้อายไลเนอร์ของ Maybelline Impact Express อันนี้นะคะที่เป็นเจลเอ่อ Liquid Eyeliner จะเขียนให้ รอบดวงตาเลยนะคะทั้งขอบตาบนขอบตาล่าง พยายามเขียนให้ชิดแนวขนตาให้มากที่สุดนะคะ ที่วันนี้ใช้ Liquid Eyeliner เขียนขอบตาล่างด้วยก็เป็นเพราะว่ามีคนถามเข้ามา อะไรถ้ามี Liquid Eyeliner อย่างเดียวเราไม่มีแบบ Pencil Eyeliner เขียนขอบตาล่างได้ไหมเขียนได้นะคะ นี่ก็คือเขียนขอบตาบนเสร็จแล้วก็พัดเล็กน้อยให้เขาแห้งก่อนนะคะสำหรับตาสองชั้นหลบในเพื่อจะให้มันไม่ได้ขึ้นไปติดอยู่บนอายแชโดว์ที่เรา ลงสีไว้ดีแล้วนะคะ จากนั้นก็ใช้อันเดิมนี้เขียนขอบตาล่าง ต้องเบามือนิดนึงนะคะเพราะถ้าเกิดว่าไอ้เจ้าปากกาเนี่ยจิ้มโดนลูกตาเราเจ็บมากเลยเพียงแต่ว่าถ้าเราระมัดระวังเนี่ยเราก็ ใช้อุปกรณ์น้อย เท่านี้เองก็ได้ดวงตาที่เสร็จแล้วนะคะ Eyeshadow Eyeliner ขั้นตอนต่อไปสุดท้ายของการลงสี บนดวงตาเรานี้คือจะเป็นไฮไลท์นะคะใช้สีนี้ ออกเหลืองๆครีมๆสีนี้นะคะใช้แปรงอันใหญ่นิดนึง แตะขึ้นมาเคาะทิ้งแล้วก็ ระบายตรงช่วงโหนกใต้คิ้ว blend ขอบสีม่วงเนี่ยนะคะให้ดูฟุ้งๆ หลังจากเสร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยวพิมจะ ดัดขนตานะคะดัดขนตาก่อนปัดมาสคาร่ารอบเดียวโดยใช้มาสคาร่าของ Fiber Wig แล้วก็ปัดขนตาล่างด้วยนะคะแล้วก็จะติด ขนตาปลอมโดยที่ขนตาปลอมที่ใช้วันนี้เนี่ยเป็นของ มัตสึเกะเฟรนนะคะเบอร์ วาย แปด จะเป็นแบบนี้ หน้าตานี้ที่เห็นลักษณะว่ามันหงิกๆเล็กน้อยนี่คือว่าเป็นขนตาที่เคยใช้แล้วนะคะแล้วปกติเนี่ยคือ ถ้ามันไม่เสียอะไรก็คือจะเก็บไว้ใช้อีกครั้งได้นะคะเดี๋ยวพิมจะไป ดัดขนตาปัดขนตาแล้วก็ติดขนตาปลอมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะขนตาเสร็จแล้วนะคะถ้าเกิดมันมีช่องว่างที่ทำให้ดูแบบว่ามี
หลังจากที่ติด
สีขาวๆหรือว่ารอยกาวนะคะก็ให้ใช้ Pencil Eyeliner ของเราเนี่ยเติม ลงไปนะคะ ให้ดูแบบว่าไม่มีช่องว่างระหว่างขนตาจริงขนตาปลอมของเราแล้วก็ดัดขนตาสองอันให้มันติดกันนะคะ พยายามค่อยสอดให้เจ้าขนตาปลอมเข้าไปอยู่ใน ที่ดัดไม่ต้องดิกไปดิกมานะคะแค่กดให้มันติดกันก็พอนะคะ เท่านี้เองนะคะเราก็ได้ดวงตาที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าส่วนที่เหลือใบหน้าแต่งยังไงบ้างค่ะเติมขั้นตอนนิดนึงนะคะสำหรับดวงตาคือว่าเอาสีขาวเนี่ยค่ะขาวแบบขาวประกายมุกอันนี้เลยเนี่ยนะคะ
อยากจะเพิ่มเติม
แตะ ใช้พู่กันนี้แตะแล้วก็ แตะทับเบาๆบนสีม่วง ให้มันดูเป็นประกายมากขึ้นนะคะ จะได้เหมือนนางแบบเวลากระพริบตาเพราะว่าคือถ้าเกิดว่าพิมตาสองชั้นปกติพิมก็จะอาจจะข้ามขั้นตอนนี้ไปแต่เนื่องจากว่า สองชั้นหลบในเนี่ยบางทีมันเห็นไอ้ประกายวิ่งวิ่งไม่ไม่ค่อยชัดเจนค่ะก็อาจจะเติมสีนี้ลงไป ก็เป็นดวงตาที่แต่งเสร็จแล้วนะคะสำหรับส่วนที่เหลือใบหน้าขั้นตอนแรกพิมจะเริ่มด้วยแป้ง บี บี Magic ของ อี ทู ดี นะคะใช้พัฟของเขานะคะกดแล้วก็ กดลงบนใบหน้าของเรา พิมจะเน้นตรงช่วงที่รูขุมขนกว้างนะคะคือช่วงตรงนี้ช่วงแก้มแล้วก็จมูก ส่วนตรงอื่นก็ตบให้ดูทั่วๆกันนะคะ เนื่องจากแป้งนี้สีขาวกว่าเฉดผิวจริงของพิมนิดนึงก็อาจจะช่วยผิวดูขาวกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ แล้วก็จากนั้นใช้ blush on โดยวันนี้จะใช้เป็น Shimmer Brick ของ Bobbi Brown สี Rose นะคะ เพราะว่านางแบบเขาแก้มสีออก กุหลาบ แล้วก็ไลท์ตั้งแต่ ช่วงข้างหลังนะคะช่วงติดลายผมลงมา จนถึงระหว่าง จมูกกับปากนี้นะคะให้อยู่ตรงช่วงนี้ อาจจะหมุนแปรงอย่างนี้เล็กน้อยนะคะ เพื่อเบลนสีออกไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็น เป็นโดน ไม้เรียวตีมาได้นะคะ สีอาจจะดูเข้มนิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะลงแป้งตอนสุดท้ายอีกหนึ่งชั้นก็จะชับเบลนสีนี้ให้ เอ่อ ออกจางไปอีกนิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้ว มาถึงลิปสติกนะคะ ลิปสติกที่พิมจะใช้ในวันนี้เนี่ยพิมจะลงด้วยสี ชื่อว่า Absolute Rouge สามหกห้า นะคะ ของลังโคม แต่เนื่องจากอย่างอื่นเขียนเป็นภาษาอังกฤษหมด เอ้ย ภาษาญี่ปุ่นหมดนะคะ อ่านไม่ออก ใช้วิธีแตะๆลงไปนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยสีเข้มมากก็ เราต้องการให้ มีพื้นสีออกแดงๆ แต่ไม่ต้องการให้เข้มมากจนเกินไป จากนั้นจะใช้ลิปส์ ที่อยู่ใน พาเลต บี เอส ซี by ปนัดดานะคะ พิมจะใช้เป็นสี นี่ สีนี้นะคะ เป็นสีออกกลอส เพื่อทาทับสีแดงอันนี้ลงไปนะคะ ให้ดูออกเป็นสีชมพูชมพูส้มๆ เก็บขอบปากให้หมดเลยนะคะ บาให้เต็ม จากนั้นก็ปิดสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายของเรานะคะ ด้วยการลงแป้ง อันนี้เป็นแป้งแข็งไฮดราของคาแรกนะคะ ปัดก่อนเลยค่ะ ใต้ตานะคะ เอาพวกฝุ่นผงอายแชโดว์อะไรที่ตกลงมานะคะ แล้วก็ มาสคาร่าด้วย เอาออกให้หมด พิมชอบลุคนี้มากเลยนะคะ เพราะว่ามันดูแบบว่า คือพิมเข้าใจว่าสีม่วงเนี่ยน่าเป็นสีที่ ผู้หญิงชอบโดยทั่วไปนะคะ เพราะมันเป็นสีที่แบบ ผู้หญิงสีม่วง กุหลาบสีม่วง กระเป๋าสีม่วง รองเท้าสีม่วง แบงค์สีม่วง <laughs> นั่นแหละ น่าจะมีหลายคนที่ชอบแบงค์สีม่วง ค่ะ เท่านี้เองนะคะ ลุคนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพิมก็จะปล่อยผมอะไรแล้วก็ออกไปข้างนอกบ้านได้แล้ว อยากจะให้ดูอ่ะเปรียบเทียบอีกครั้ง กับนางแบบ อาจจะสวยไม่เท่าเขานะคะ แต่เราก็สวยในแบบของเราเราก็สวยขึ้นนะคะ อยากค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่วันนี้ติดตามชมวิดีโอนี้ หวังว่าทุกคนจะลองเอาไปติดเอาไปลองแต่งดูได้นะคะ แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ